เธอเกินไปอ่ะ
เหมือนกันมาตั้งนานแล้วป่ะไม่ทันแล้วแก
สวัสดีนะคะดิฉัน
อ่ะ
ปานสุนิตา เธอชื่ออะไร
ดิฉันก็ต้องเป็นโบธนพรแล้วแหละชั่วโมงนี้
ทุกวันนี้นะคะยังมีหลายคนสับสนในเรา
เอาวะ ใช่
นะคะล่าสุดเลยค่ะเมื่อเช้าเลยค่ะคุณโบ
อะไรอ๋อมีคนทักฉันนึกว่าแกเห็นอะไร
นี่ ตายแล้วติดตามมาตั้งนานพี่โบถ่ายรูปหน่อยสิได้สิ
อ่า แกก็เนียนเป็นชั้นเงี้ยเหรอ
เราต้องเนียนเพราะว่าเรากลัวเขาเสียหน้าเธอไม่เคยเจอเหรอ
อ๋อ อุ้ยบนคอนเสิร์ตเลย มีใบเวลาไปเล่นตามร้านตามอะไรใช่ไหมเขียนมาขอเพลงพี่ปานขอเพลงเขียนชื่อเพลงปานมาเลยก็เลยบอกเดี๋ยวจัดให้นะคะรอแป๊บนึงค่ะ
เธอยังเจอแค่นั้นนะ
ยังไง
นี่โบสุนิตาสุบุญสั่งหรือเปล่า
อ้าวโอ้ยลงทุกค่าย
ผสมอ้อมเข้าไปอีก
ลงฮิตทุกค่ายค่ะคุณ
เฮ้ยนี่พี่ปานธนสุนทรป่ะ เฮ้ยมันหลากหลายคนเราอะนะคะ หลากหลายจริง
เริ่มเยอะเริ่มเยอะ
เริ่มเยอะนะคะวันนี้ดีใจนะคะที่ได้มาร้องเพลงร่วมกัน
อ่า อืม
เพราะเพลงของเราสองคนน่ะมีน้อยซะด้วยสิ